สวัสดีค่ะ วันนี้เราใคร่ครวญพระธรรมโยชูวาบทที่เจ็ดข้อสิบเอ็ดถึงสิบสองค่ะ คนอิสราเอลได้กระทำบาป เขาได้ละเมิดพันธสัญญาซึ่งเราได้บัญชาเขาไว้ เขาได้ยักยอกของที่ต้องถวาย เขาได้ขโมยและปิดบัง และได้เอาของรวมไว้กับข้าวของของตน เพราะฉะนั้นคนอิสราเอลจึงยืนหยัดต่อสู้ศัตรูของตนไม่ได้ ได้หันหลังหนีศัตรู เพราะเขากลายเป็นสิ่งที่ต้องถูกทำลาย เราจะไม่อยู่กับเจ้าทั้งหลายอีกต่อไป เว้นแต่เจ้าจะทำลายสิ่งของที่ต้องถวายเหล่านั้นเสียจากท่ามกลางพวกเจ้า พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงประทานโอกาสแก่อิสราเอลเสมอ เมื่อโยชูวาสำนึกผิดอธิษฐานอ้อนวอนต่อพระเจ้าหลังจากแพ้เมืองไอ พระเจ้าก็ตรัสตอบโยชูวาทรงเปิดเผยสาเหตุของการแพ้และให้โอกาสโยชูวาตลอดจนคนอิสราเอลอีกครั้งเพื่อคืนความสัมพันธ์กับพระเจ้า พระดำรัสตอบจากพระเจ้าครั้งนี้เราเห็นโทษที่คนอิสราเอลสมควรรับว่าพระเจ้าจะไม่ทรงอยู่กับพวกเขาทั้งหลายอีกต่อไป และท้ายที่สุดพระเจ้าก็ทรงเป็นพระองค์ที่ให้โอกาสแก้ไขปรับปรุงเพื่อฟื้นความสัมพันธ์กับพระองค์ได้อีกครั้งด้วยการทำลายบาปนั้นเสีย เราสามารถสรุปหลักการทางศาสนศาสตร์หลักในการติดตามพระเจ้าได้หรือไม่ พระเจ้าทรงทราบทรงเห็นบาปในมนุษย์ ทรงรังเกียจบาปจนตัดความสัมพันธ์กับบาปนั้น ทรงประทานโอกาสในการกลับใจเพื่อฟื้นความสัมพันธ์กับพระองค์ได้ใหม่ นี่คือพระคุณที่มนุษย์ทุกคนไม่มีโอกาสจะได้รับจากพระอื่นใดเลยนอกจากพระเจ้าพระองค์นี้เท่านั้น มนุษย์ที่ขาดความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพระเจ้าย่อมกระทำการสิ่งใดไม่ได้เลย เช่นที่พระเยซูตรัสไว้ในยอห์นบทที่สิบห้าเรื่องเถาองุ่นที่เราทุกคนจดจำได้ สถานการณ์อิสราเอลที่พระเจ้าไม่สนพระทัยก็เป็นเช่นนี้ คือแพ้เมืองไอ เมืองเล็กๆที่ไม่น่าแพ้ นี่คือผลที่พระเจ้าทรงเปิดเผยให้เราทุกคนที่อ่านพระคัมภีร์ได้มองเห็นและเข้าใจพระประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตของเราทุกคน ขอพระเจ้าช่วยเราทุกคนให้เชื่อฟังได้อย่างถึงที่สุด เพื่อให้เราทุกคนเกิดผลตามพระทัยของพระองค์ด้วยเถิด ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน